เป็นหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันมันก็เป็นยังไง
มึงนี่เล่นหน้าเล่นตามากเลยนะ ฮะ มีเมียแต่งตัวเรียบร้อยใช่ปะเดี๋ยวรู้ดูสิ
เฮ้ยแต่ง
ใส่ให้
โอ้โหแหม ไอ้นี่มันก็ดูแลผู้ชายด้วยกัน ดีเหลือเกิน
เฮ้ยอุณหกันตัวมึงหอมดิวะ
ดูแลกันเสร็จแล้วหรือยัง
พระองค์ท่านลืมไปหรือเปล่าพระองค์บอกว่าถ้าหากว่าเราน่ะได้ชัยชนะกลับมาจะขอได้หนึ่งสิ่งเพราะฉะนั้น ก็เหมือนฉันฆ่าเป็นศพแรกเลยผมจะสู้คนแรกแล้วก็ฆ่าเป็นศพแรกเลยแสดงว่าผมฉันขอได้หนึ่งสิ่งผู้เจ้าค่ะ
เจ้าอยากได้สิ่งใด
ขอผู้หญิงคนนี้เป็นคู่แต่งงานผู้เจ้าค่ะ
เฮ้ย
ในเมื่อเจ้าขอ ข้ายกให้
ขอพระทัยผู้เจ้าค่ะ เป็นคนเดี๋ยวก็ตายหรอก
ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
วิยดารอดชีวิตด้วยอุณากันครับ
เมียเจ้าใช่ไหม
สวยปะ
ถูกสเปคเลย
สเปคใคร
สเปคข้านี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไปดูมันก่อนเนี่ย
ไม่ไปจะ เฮ้ยไอ อีเหนา กูไม่รู้จะห้ามใครเลย ไอสองพี่น้องนี่มันไวจริง
ขอบใจมากเลยนะแต่ว่าเราต้องเป็นแฟนเธอใช่ไหม
เออ
งั้นเรากอดได้อะดิ
ก่อได้
ไม่มีคนห่วงใช่ปะ
ไม่มี
จริงเหรอ
เออ
หนาวด้วยขอกอดหน่อยนะ
อุ้ยหนาวด้วยขอกอดได้นะ
โอ้ ย กูห้ามน้องเดี๋ยวพี่เข้าห้ามพี่เดี๋ยวน้องเข้าอะไรของมึงวะเนี่ย
มึงห่วงแฟนมึงไง
ไม่ได้ ไม่ได้
เอา
ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ค่ะ
จะเป็นคู่เจ้าก็แล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวข้าให้ทหารมาเก็บหัวไปก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ข้าเห็นอะไรสักอย่าง แหมลิเก สมจริงสมจังหัวไอโยนมีฟันเหยินด้วย ใครก็ช่างเขียน ทหาร